มากันเลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ได้ทำการลบขอบตาส่วนเกินค่ะ แล้วก็สักขอบในใหม่ไซส์ใหญ่นะคะ ด้านในให้คมชัดนะคะ ซึ่งลูกค้าก่อนหน้านี้ก็คือไปสักที่อื่นมานะคะ ก็มีเลยออกมาจากขนตาล่างมาประมาณหนึ่งนะคะสองข้างมาเส้นไม่สวยแล้วก็ขอบในไม่มีนะคะ วันนี้ก็มาให้ช่างเจี๊ยบลบขอบนอกส่วนเกินแล้วก็สักขอบในชิดขอบตาในใหม่นะคะ เป็นไซส์ใหญ่สวยมากๆทุกคน ลูกค้าน้องนอนนิ่งมากทายาชาทุกท่านค่ะ แต่ว่าทุกคนก็ไม่ได้แบบมีความจะนิ่งเหมือนกันเนาะ บางคนก็ยุกยิกบ้างช่างเจี๊ยบสามารถทำงานได้นะคะ ไม่ต้องกังวลใด ๆ ก็คือน้องนอนนิ่งก็ยิ่งทำให้ช่างเจี๊ยบทำงานได้แบบนิ่งเหมือนกันค่ะ ดีมากๆเลยน้องเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นเลยนะคะ แบบติดตามพี่เจี๊ยบมาประมาณ 2 ปีบอกแบบนั้นเลยนะ แล้วก็จะมาหาหลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ขึ้นกรุงเทพนะคะ วันนี้โอกาสดีได้เจอกันขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ